สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเส้นนี้มาให้ดูกันนะคะ บอกเลยว่าเส้นนี้มีราคามากกว่า 100,000 กว่าบาทเลย ว้าวทำไมเส้นนี้ถึงมีราคาแพง และไข่มุกแพงไข่มุกถูกดูยังไงมาดูกันค่ะ อันดับแรกเลยเราต้องดูที่แหล่งที่มาก่อนว่ามาจากที่ใดนะคะว่าเป็นไข่มุกน้ำจืดหรือว่าไข่มุกน้ำเค็ม บอกเลยว่าในส่วนของไข่มุกน้ำเค็มจะมีราคาสูงกว่าไข่มุกน้ำจืดนะคะ ก็เพราะว่าไข่มุกน้ำเค็มมี luster ที่สวยที่เงาที่วาวกว่านั่นเองค่ะ และก็1ตัวของหอยมุกสามารถผลิตไข่มุกได้เพียงแค่1เม็ดเท่านั้นเลยนะคะอันดับต่อไปมาดูที่รูปทรง บอกเลยว่าในส่วนของรูปทรงยิ่งกลมราคาก็จะยิ่งสูงนั่นเองค่ะ อันดับต่อไปมาดูที่ไซส์ค่ะ ในส่วนของไซส์ของไข่มุกบอกเลยว่ามีผลต่อราคามากๆเลยค่ะ ยิ่งไซส์ใหญ่ยิ่งมีราคาแพงเลย เส้นนี้นะคะเป็นในส่วนของงานไล่ไซส์ไซส์เล็กลงมาไซส์ใหญ่นะคะ เส้นนี้ใช้ไข่มุกทั้งหมด 43 เม็ดเดี๋ยวเรามาวัดขนาดของไข่มุกกันค่ะ นี่เลยเป็นในส่วนของเครื่องวัดขนาดของไข่มุกนะคะ เส้นนี้ไซส์เล็กสุดอยู่ที่ 8 มิล ไซส์ใหญ่สุดหรือว่าจุด center จุดกึ่งกลางนะคะ อยู่ที่ 10 มิล ก็เท่ากับว่าเส้นนี้ ใช้ไข่มุก 8 ถึง 10 มิล แล้วก็ใช้ไข่มุกทั้งหมด 43 เม็ดนั่นเองนะคะ ลำดับต่อไปค่ะมาดูที่ luster บอกเลยว่าในส่วนของ luster เส้นนี้นะคะ ไข่มุก South Sea สีช็อกโกแลตไม่ว่ามาจากแหล่งที่ใดไม่ใช่ว่าไข่มุกสวยเหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าเส้นนี้ the best of the best ค่ะ มาจากออสเตรเลีย เส้นนี้นะคะ luster ของน้องสวยเงาวาวมากๆเลยค่ะ body ของน้องเป็นส่วนของสีช็อกโกแลตประกาย ความเงาความวาวประกายเขียวนะคะ บอกเลยว่าเจอแสงแดด daylight หรือว่า night light นะคะ บอกเลยว่า glow มาก เส้นนี้ใส่ขึ้นคอแล้วแบบดู glow มากๆเลยค่ะ luster คือแบบว่าที่หนึ่งค่ะเส้นนี้อ่ะต่อไปมาดูที่ตำหนินะคะ บอกเลยว่ายิ่งมีตำหนิน้อยราคาน้องก็จะยิ่งสูงนะคะ เส้นนี้สวยเกินคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ท่านใดที่สนใจในส่วนของเครื่องประดับไข่มุกก็สามารถมาได้ที่ร้านสตูลเพิร์ลของเรานะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ